สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาสอน ทำ ไอ้นู่นเป็นคีย์บอร์ด จากมือถือให้กลายเป็นคีย์บอร์ด ของผมก็เป็นคีย์บอร์ดเรียบร้อย วิธีการคือ ให้เราเดินไป ถึงเราก็จะเห็นนมตรงนี้ใช่ไหม ถึงก็ให้เราหยิบหลอดในหลอดวะ หลอดตาย นี่ หยิบหลอดขึ้นมาปุ๊บ เราเสียบ เข้าไปแล้วครับเสียบ แล้วก็ให้เราทำแบบนี้ มันก็จะเหมือนเสียงคีย์บอร์ดแบบนี้แหละ ที่ผมทำ ตอนที่ผมเล่นของพี่โก้ เห็นยังตอนที่ผมเล่นของพี่โก้ ที่มีเสียงเหมือน อันนี้ อาจจะค้างนิดนึง นี่ ฟังเสียงไว้นะ เสียงเหมือนคอมไม่ใช่ไหม นะครับ แบบนี้คือวิธี ทำแบบคอมนะครับไปแล้ว